สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหมองทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบ ชาแนล เนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เข้ามาเมืองปากซองพี่น้องเอ้ยมาหาเติมพาน้องชายมาเติมเน็ตรายเดือน แล้วก็สิเลาะตลาดปากซองแล้วจังสิเมื่อนะพี่น้องแล้วก็หามาแวะกินเพอก่อนหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะสบายดี ไปถอดในกันนอกน้องเบียร์สบายดีปะลุงก่อน เบียร์สบายดีปะลุงก่อน สบายดีเร็วๆ
อะไรลูก
เออ มาเพราะว่าอยากได้รถไฟฟ้าว่าเถอะ
ไฟฟ้า
เอาไปเห็นยังดิ
ไฟฟ้านะอ่ะ
บ่มีเงินซื้อให้ดอก มันแพง
มันปีมันพัน
อยากได้เพิ่นอยากได้รถไฟฟ้า
สั่งแล้วแม่ก๋วยเตี๋ยว
สั่งแล้วสามถ้วย
เอ้ย
สามถ้วย
สั่งแล้วบอก
ยัง
สั่งแล้วบอก
อืมสั่ง
สามถ้วยเนาะ
อ
อยากได้รถไฟฟ้า
ืม
ให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อสิซื้อให้
อืมอืม
ฮะ
อืม
ยังเกาะเว้าดู
อืมแม่มือจะเป็นยัง
อ่าๆอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นี่
อย่าเฮ็ดแม่ถ่ายกล้องอยู่นี่นะ
เขาอยากขี่
ฮะ
เขาอยากขี
จะขี่หยัง
่ รถ
รถนี่รถกันนี่ได้รถเฮานี่นะ
อืมเอออันนี้
รถหยังฮะบ่
เราต้องไปใช้
รถไฟฟ้าบ่มีเงินซื้อดอก
นะ
อยากได้รถไฟฟ้าโอ้ยสิอยากได้ถ้าลูกก็เห็นบ่ไฟไหม้เรือนไหม้ซานคันเป็นตาย้าน
อืมได้ไหม
อ้าวบ่เห็นที่เขาเสียบเขาสาดแบตอยู่ดีๆไฟก็ไหม้วึบๆขึ้น
ไม่ใช่
ตกขุมซื่อๆก็เพ
น่ากลัวสีก็
เอารถถีบก็พอแล้ว
ต่อมันห่างไว
รถถีบคันใหม่
มันห่างไว
ก็น้อยรถถีบห้างไวรถไฟฟ้าแฮ่งห้างไวแล้ว
ชื่อคิวเท่าไหร่
สิขี่เมื่อไวติบ่สิฮอดบ้าน
เออ
<laughs>
เอ้ย
พ่ออยากขี่
เก็บนี่มันเก็บไว้หน่อยให้จังได้โหลดครับ
อืมน่าขี่จะขี่
อยากได้เพิ่นอยากได้รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าหน่อยเนี่ยนะจ้ะแต่เอา
บ่มีเงินซื้อให้ดอก
เอาท
เอาไว้ถูกรางวัลที่หีนึ่งก่อน
เอาที
ฮะ เอารถถีบ
อืม
รถถีบสิใส่ใส่เมือ
นะ
สิใส่ใส่เมือขี่รถจักรมาผัดสิอยากได้รถถีบ
กระช่าง
สิขี่รถถีบปั่นฮอดบ้านอยู่ติ
เออ
ไกลมหาไกล
ใช่จ้ะ
อืม มีใส่แขวฟันมันสิหลอน่ะ
อืม
แปรงฟันอยู่บ่มื้อนี้
นะอยากกิน
อยากกินหยัง
อืม
อืม พาน้องมาเติม
ตึบ
ศูนย์ยูนิเทลก็อยู่ในนี้พี่น้อง
เต้
ข้างแจ้วัดใหญ่เนาะ ยังบ่ทันลงฮอดวัดใหญ่เนาะ
ตึม นั่งนั่งเลย
ข้างแจ้วัดใหญ่
แม่
จักจักเทื่อสิพาอั่น
อยาก คู่บ้างคู่ เอาไปด
จักเทื่อสิพา
ี
อั่น มีเงินก่อนเดี๋ยวสิพาบ่าวเตาไปกินบุฟเฟต์หมูกระทะทางพู้น
เอ อบ่เอาบ่อยาก
หัวละร้อยแหละ
บ่
อื่นตายแล้ว
บ่บ่อยาก
เออหัวละร้อย ตอน
อยาก
ตอนน่ะไปหัวหนึ่งสี่สิบเก้าหรือห้า สี่สิบเก้า
จ้า แล้วก็ไฟลอย
หรือห้าตอนนี้สิ
มีแม่แล้วก็ไฟลอย
จำ
ก็ขึ้นตามเงินนั่นแหละ
จำกัดเวลาไว้
ไม่อยากไปว่ะอยากไป
กิน กินจนอิ่มพู้นแหละ อยากกินหยังก็กิน
น้องไป อยากไป
อยู่บ้านปากช่องโนนพาย
กับตัวพี่
โอ้ย อั่น จั่วเพิ่นบวชเรียนหลายเนาะ ยาบยาบอยู่เลิกโรงเรียนแล้วเนาะ เพิ่นมาแต่โรงเรียน
อ้าว เดี๋ยวผมจะว่า ไปพูดไปนั่นไปนั่นไป
แค่นี้
ก๋วยเตี๋ยว เป็นใดปรุงแซ่บอยู่บ่
ครับครับ
หือ
ครับ
ลืมชิมก่อนปรุง มาปรุงแล้วล่ะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าบ่แซ่บบ่ได้ อืม อืม แซ่บบ่เบียร์ แซ่บ
อืมค่ะ
อา แซ่บอย่างเดียวบ่ <laughs> กินกินกินแล้วสิพาไปเลาะตลาด
แม่
น้าบ่าวกับหลาน
พี่
กินแล้วจ่ายไผจ่ายมันเด้อ
อืม
มีจ่ายบ่เบียร์
ฮะ
มีเงินจ่ายอยู่ หือ มีเงินจ่ายอยู่บ่
อยู่ล้างจาน
อืม
เนี่ย
อยู่ล้างจานไผบ่มีเงินจ่าย
อืม
ไผมีเงินก็เมือ
ไปล้างจานไปนะ
แซ่บบ่
บ่บ่
โอเคเนาะพี่น้องเราก็สิกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วเราก็สิไปเลาะตลาดเนาะอันอันสิเอาไปเล่นนะอิหยังในไสเบิ่ง
เป็นสลาม
สลามคือพี่ซังสลาม
น้องยังเหลืออีกเลยนะ
เว้ยอย่าไปติดเฮือนติดซานเด้อเหนียว
ถามเขาจะเอาไม่มีแนวยืดยืดยุ
อิหยัง ฮะ
คือทางเขาจะเอามีสลามยืดยุ
สลามหยังเกาะ
สลามมันยืดยืดอันนี้มันเป็นอันนี้ไม่ได้
สลามยืด
อืม
ๆก็ถามหาเบิ่งติ
ไปไหมไปถาม
แม่มันสิรู้จักแม่เล่นบ่เป็น
ไป สลาม ใช้ สลาม ใช้คนขาย
เก่าเหรอ
เอา สลามยืดยืดนี่อยู่
สลามยืด
ใช้
ๆแม่บ่จักดอกแม่บ่เคยเล่น
หอยขาย
เอาอยู่หอยกินบ่หอย
หอยพี่พี่เลยนะ เออจะได้กบมีผักหอมแห้งมีหมักหอมยังได้เนาะก็สิแซ่บ
อืม
มันหาพัน สามหมัดสิบบ่ได้หรอ สามหมัดสิบ
อืม
เอาที่ซอยนี่ ใส่งานอยู่
บ่เอานะซอยนี่ มาหอยนี่ได้เติมให้อยู่
เอาหอยไปออกบ่
ชื่อชื่อสอยไหนจักหน่วยสองหน่วยนะ
เอาหอยหลายเติบอยู่ ว่าสองพันหน่วยดอก
เอาไป เอาไปจี่ซื้อไหม
โลเจ็ดสิบแล้ว
อืมกบกบพี่น้อง
อ่ะเนาะถึงโลเจ็ดสิบแล้วซื้อใหม่เลย
อ่าปลาไหลปลาไหลพี่น้อง
ใหญ่
กบโลหนึ่งแปดสิบพันกีบ
แม่นแต่ว่าตัวหน่อยนะใครเพิ่นน่ะสามกรัมเศร้าถึงโลเจ็ดสิบ
แปดหมื่น อันนี้หอย ร้อยห้าพัน เพิ่นบ่อยากขึ้นรถเพิ่นอยากได้ รถถีบเนาะพี่น้อง
เตะดินหุ้น
อืม
นี่น้ำลงมา มาแล้วก็ได้ไปโหลด
เพิ่นอยากได้รถ เฮ้ยนั่งดีๆสิเมื่อแล้ว
ยางหมูลูกพิษนี่โยนถิ่มนี่นะ
อืมอืมอืม เอาเมื่อบ่ได้ได้ เอาเมื่อบ่ได้ได้เลย อาจสิอยากได้เนี่ยได้ยินรถอัน
มาโต
ขี่รถจักรมาไผสิเอาเมื่อให้ได้ มามือใหม่จังเอา หน่อยไผสิเอาเมื่อให้ได้เพื่อสิปั่นฮอดเฮือน
หาหรือเปล่า
โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี